สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบถึงสิบเอ็ดค่ะ พวกผู้เผยพระวจนะผู้ได้พยากรณ์ถึงพระคุณซึ่งจะเกิดแก่พวกท่าน ก็ได้เสาะหาและสืบค้นอย่างถี่ถ้วนเกี่ยวกับเรื่องความรอดนี้ พวกเขาได้สืบหาบุคคลและเวลา ซึ่งพระวิญญาณของพระคริสต์ผู้สถิตอยู่ในพวกเขาได้ทรงแจ้งไว้ โดยทรงบอกล่วงหน้าถึงความทุกข์ทรมานของพระคริสต์และพระสิริที่จะมาในภายหลังความทุกข์เหล่านั้น พระคัมภีร์ที่ยกมานี้เปิดเผยความจริงประการหนึ่งที่ยืนยันให้เราเชื่อและมั่นใจได้ว่า พระคัมภีร์ไบเบิลคือความจริง ผู้เผยพระวจนะในอดีตทุกท่านได้พยากรณ์เรื่องราวของข่าวประเสริฐนี้ไว้ล่วงหน้า และทุกอย่างเป็นจริงตามคำพยากรณ์นั้นทุกประการ อัครสาวกเปโตรยืนยันว่าผู้เผยพระวจนะในอดีตต่างล้วนค้นหาความจริงอย่างถี่ถ้วนเกี่ยวกับความรอดที่พวกท่านได้รับการเปิดเผยจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ และบันทึกไว้ให้เราทั้งหลายได้เห็นความจริงทุกประการ โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการทนทุกข์ทรมานขององค์พระเยซูคริสต์และพระสิริที่มาหลังจากการทนทุกข์นั้น คริสเตียนในปัจจุบันเราได้อ่านและเรียนพระคัมภีร์ทั้งเล่มเราจึงมีโอกาสเชื่อและเห็นความจริงดังกล่าวชัดเจนกว่าคริสเตียนในยุคอัครสาวกเปโตรมากมายจริงหรือไม่ เราได้ยินได้เรียนเรื่องอิสยาห์ที่พยากรณ์ถึงการทรงบังเกิดของพระเยซู การทนทุกข์ทรมานของพระองค์ ตลอดจนการรับพระสิริจากพระบิดาหลังการทนทุกข์นั้น หลายครั้งหลายหนที่อาจารย์หลายๆท่านนำข้อพระคัมภีร์จากอิสยาห์ สดุดี ดาเนียลและอีกมากมายหลายเล่มมาเทศนาทั้งในวาระคริสต์มาส อีสเตอร์ เพื่อประกาศความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวการทนทุกข์ของพระเยซูที่ปรากฏในคำพยากรณ์ของบรรดาผู้เผยพระวจนะในอดีตใช่หรือไม่ คริสเตียนในยุคอัครสาวกเปโตรก็ไม่ต่างจากคริสเตียนในยุคนี้สักเท่าใด เหตุเพราะทั้งสองยุคก็ผ่านเหตุการณ์การทนทุกข์และการรับพระสิริของพระคริสต์มาแล้ว จึงน่าจะมีความเข้าใจชัดเจนว่าผู้เผยพระวจนะในอดีตนั้นเล็งถึงพระเยซูคริสต์ทั้งสิ้น พระคัมภีร์คือความจริงที่ผ่านการพิสูจน์แล้วจากคริสเตียนทั่วโลกจริงๆ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน